นัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีในโลก สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรัก ผมชันชัยกุมสุข คณะศิษย์อาจารย์ยอดขอรายงานตัวนะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่อง สัมภเวสีมาเล่าสู่กันฟัง คำว่าสัมภเวสี ลุงรอดอดีตสัปเหร่อแกบอกว่ามีจริงสมัยก่อนเนี่ยแกเคยประสบพบเจอมาก่อน แกเล่าว่าช่วงที่แกหันเหชีวิตมาเป็นสัปเหร่อก็เพราะว่าพ่อของลุงรอดเนี่ยเป็นสัปเหร่อมาก่อน พอลุงรอดโตหน่อยก็พ่อก็ให้ไปช่วยงานแล้วก็ถ่ายทอดคาถาต่างๆให้ ลุงรอดเป็นลูกชายคนเดียว มีพี่สาวอยู่5 คน ลุงรอดเคยใฝ่ฝันอยากเป็นตำรวจ แต่วันหนึ่ง ก็มีศพของตำรวจมาให้พ่อลุงรอดเนี่ยจัดการมัดตราสังให้ สภาพศพมีใบหน้าที่ซีดเซียวไร้สีเลือด เขาบอกว่าถูกโจรยิงตายโจรปล้นร้านทองในตลาด ทำให้ความคิดของลุงรอดเปลี่ยนไปกลัวโดนโจรยิงตาย พ่อแม่ก็จนไม่มีเงินทองที่จะส่งเรียนด้วย พี่สาวคนโตกับคนรองก็มีครอบครัวไปแล้ว พ่อบอกลุงรอดว่าอาชีพสัปเหร่อไม่มีใครคิดร้าย แม้จะเป็นอาชีพที่บางคนเขารังเกียจแล้วก็ดูถูก แต่เวลาตายก็ต้องมาพึ่งเรานี่แหละ และพ่อก็คิดว่านอกจากจะได้เงินแล้วก็ยังได้บุญอีกด้วย ลุงรอดได้พบเห็นศพหลายประเภทด้วยกัน บางศพก็มาในสภาพขึ้นอืดเน่าเหม็นน้ำเหลืองนี่ไหล เยิ้ม บางศพตายแล้วก็ยังสวยยังหล่ออยู่เหมือนคนนอนหลับ บางคนก็ตัวสูงใหญ่มาก ก็ต้องช่วยพ่อสับศพเป็นท่อนๆใส่โลงกัน ในป่าช้าญาติคนตายก็ต้องช่วยกันด้วย ก่อนจะนำร่างใส่โลงก็ เอามาให้พระสวด และจัดการเผาบนเชิงตะกอนเพราะว่าเมรุนั้นยังไม่มีใช้กัน บางศพก็ทำให้ลุงรอดในวัยนั้นกินข้าวไม่ลง พ่อนั้นจะคอยสอนว่าห้ามพูดว่าเหม็นหรือถ่มน้ำลายมันไม่ดีเหมือนเรานั้นมาให้เกียรติคนตาย ลุงรอดก็จำใส่ใจเอาไว้ เพื่อนข้างบ้านก็คุยให้ฟังว่าไปทำงานก่อสร้างร้อนชิบหาย ที่พักก็มีแต่สังกะสี กลางคืนนอนก็ร้อนไม่มีความสุขต้องใช้ผ้าขาวม้าเนี่ยชุบน้ำเอาไว้เช็ดตัวคลายร้อน บางทีที่เจริญหน่อยก็มีไฟเจ้านายก็เอาพัดลมให้ครอบครัวละตัว ก็ไม่ได้คลายร้อนสักเท่าไหร่หรอก ร้อนในอีกต่างหาก หากชีวิตแสนจะลำบาก กว่าจะได้เงินแต่ละบาทมาเนี่ย ลุงรอดนะโชคดี ไม่ต้องไปตากแดดตากลมตากฝน ลุงรอดก็ว่าเคยคิดที่อยากจะเป็นตำรวจ เพื่อนก็บอกว่าเป็นตำรวจทหารนะมันไม่ได้หรอก ไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะ ก็ต้องฝึกหนัก มีเงินก็สอบเข้าในร้อยเรียนสูงๆก็สบายคนไม่มีเงินเนี่ยก็ต้องเป็นแค่นายสิบเป็นจ่า เป็นแค่จ่าสูงๆก็แค่ดาบหนทางเป็นผู้ใหญ่เป็นโตนั่น มันลำบากต้องเป็นลูกน้องเขาร่ำไป ลุงรอดที่เริ่มโตเป็นหนุ่มก็คิดได้ จบแค่ป.7 สมัยนั้นก็นับว่าดีแล้วล่ะ ก็อ่านออกเขียนได้ ตกเย็นตกดึกก็ยังได้นอนบ้านที่มีพ่อแม่และพี่ๆน้องๆเนี่ยมันอบอุ่นดี ลุงรอดก็คิดเป็นที่จะเป็นสัปเหร่อช่วยพ่อนี่แหละ ที่ไร่ที่นาก็ไม่มีจะทำกันกับเขา พี่สาวอีก3คนก็รับจ้างตามไร่ตามสวน ชีวิตก็มีกินไปวันๆเงินเก็บก็มีเล็กน้อยไม่เป็นหนี้ใครก็พอใจแล้วล่ะ ต่อมาพ่อลุงรอดล้มป่วยลง ลุงรอดก็ต้องทำศพแทนพ่อ ศพที่ลุงรอดต้องทำทั้งน้ำตาก็คือศพของพ่อนั่นเอง ลุงรอดรักพ่อมาก พ่อสวดศพเสร็จผู้คนก็กลับไป ทางวัดให้ปิดศาลา ไม่ได้ให้ใครอยู่เฝ้าศพ เพราะว่าแต่ก่อนปล่อยให้เฝ้าแล้วเล่นการพนัน แล้วก็เมาเหล้า แล้วก็เมาแล้วก็มีเรื่องแทงกันตาย ท่านเจ้าอาวาสก็เลยสั่งปิดไม่ให้ใครนั้นอยู่เป็นเพื่อนศพที่วัดนี้ แต่ลุงรอดนะขออนุญาตนอนเป็นเพื่อนศพพ่อ แต่เพียงผู้เดียว แล้วก็จะปิดประตูศาลาแล้วก็อยู่ข้างในกับศาลาเนี่ยกับพ่อนี่แหละ นอนหน้าโลงศพ คอยจุดธูป อยากจะอยู่กับพ่อจนเผาเสร็จ เจ้าอาวาสก็อนุญาต ช่วงดึกนั้นหมาเนี่ยหอนหนัก ลุงรอดไม่ได้กลัวนอนนิ่งเฉยๆสักพักใหญ่ก็เห็นมีใครก็ไม่รู้ 2-3 คน มายืนเกาะที่ประตูเหล็กของศาลานี่แหละ มีทั้งชายและหญิง สภาพนี้มองดูไม่ได้เลย ไม่น่าจะเป็นคน เพราะว่าบางคนเนี่ยเลือดอาบทั่วตัว บางคนก็ตัวซีดขอบตางี้ดำปีเลย ยิ่งผู้หญิงนั้นคอพับด้วย ลุงรอดจำได้ว่าเป็นนางนี ที่ถูกเรือชนคอหัก ทุกคนก็ว่าไอ้รอด เอ็งช่วยพวกข้าหน่อยวะ ข้าต้องเป็นสัมภเวสีเป็นผีเร่ร่อนเนี่ย ไม่ได้เป็นสู่สุคติสักที แม้ศพจะถูกเผาไปแล้ว แต่วิญญาณพวกข้าเนี่ยก็ยังวนเวียนอยู่แถวเนี้ย บุญทานญาติพี่น้องก็ไม่ได้ทำให้ไม่ได้สนใจเลย เผาเสร็จก็ลืมกันไปละลืมพวกข้าหมด เสร็จงานพ่อเองเนี่ย เองช่วยทำบุญกลางหมู่บ้านให้พระสวดส่งวิญญาณพวกข้าหน่อยได้ไหม ลุงรอดก็บอกว่า พวกพี่พวกน้าตายไปตั้งนานละทำไมยังไม่ได้ไปไหนอะ แล้วพ่อฉันเพิ่งตายพ่อจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ไม่เห็นมาบอกกับฉันบ้างเลย พวกสัมภเวสีผีเหล่านั้นก็บอกว่าพ่อเองนะเข้าไปดีแล้ว เข้าไปสบาย คนจิตใจดีมีศีลมีธรรมย่อมจะไปดี พวกข้านะมีแต่เมาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนับไม่ถ้วนวิญญาณก็ต้องเร่ร่อนหิวโหย อยากจะไปเกิดใหม่บุญก็ไม่มี ที่จะไปเกิดที่ดีๆเขา อีนี่เนี่ยก็ด่าพ่อล่อแม่ไว้เยอะ ไม่ดูแลแล้วแถมยังด่าอีก มันก็ต้องรับกรรม มันรักผัว แต่พอมันตายผัวมันก็มีเมียใหม่ลืมมันละ ดีนะที่ยังไม่มีลูก ไอ้รอด ข้านำมาขอส่วนบุญจากเองข้าไม่คิดที่จะมาหลอกหลอนเองหรอกนะ นึกว่าปราณีพวกข้าด้วย ลุงรอดนะไม่ได้นึกกลัวเพราะว่าถึงขั้นได้คุยกันขนาดนี้มันก็ต้องยอมคุยด้วยแล้วจะหนีไปไหนได้ ก็คงเป็นเพราะอานุภาพของพระพุทธรูปองค์ใหญ่ บนศาลาที่ทำให้พวกผีตัวนั้นเข้ามาไม่ได้ ได้แต่ยืนขอส่วนบุญอยู่หน้าประตู แต่ละวิญญาณที่เห็นเป็นรูปเป็นร่างล้วนแต่พ่อและลุงรอดเคยทำศพให้ทุกคน ก็รู้ว่าใครเป็นใคร ตายแบบไหน เมื่องานพ่อผ่านไปลุงรอดก็นำเรื่องผีเนี่ย มาขอส่วนบุญ ให้ท่านเจ้าอาวาสฟัง แล้วก็ไปบอกผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็ญาติคนตาย ให้หุงข้าวหุงปลาตามกำลังมาถวายเพลกับพระที่วัด ที่กลางหมู่บ้าน ผู้ใหญ่กำนันก็กระจายข่าวบอกบุญชาวบ้าน พวกชาวบ้านก็เชื่อในคำพูดของลุงรอดเพราะว่าลุงรอดเป็นคนดี แล้วก็ไม่อยากให้หมู่บ้านเราเนี่ยมีสัมภเวสีเร่ร่อนทั่วไป ก็พร้อมที่จิตใจพร้อมใจกัน ทำบุญใหญ่ เรียกชื่อนามสกุลทุกคนทุกตน ที่มาขอส่วนบุญกับลุงรอดให้มารับบุญฐานครั้งนี้ แล้วก็ให้กินอิ่มขอให้บุญนำทางไปในภพภูมิที่ดี อย่าได้รับความทรมานอีกเลย เหตุการณ์มันผ่านมา50 กว่าปี ลุงรอดก็สอนลูกสอนหลานให้ทำแต่ความดี ตอนนี้ลุงรอด ได้มาตาสังจัดงานศพใครไม่ไหวแล้ว ลูกหลานเลี้ยงดูสุขสบาย ลุงรอดก็ยังใส่บาตรกับเมียทุกเช้า ลูกชายคนโตลุงรอดเนี่ย ได้ทำหน้าที่แทนลุงรอดสืบมา จนถึงทุกวันนี้ ลูกคนที่สองเป็นพยาบาล ลูกชายคนเล็กกำลังเรียนอยู่โรงเรียนนายร้อยตำรวจ ลุงรอดนะภาคภูมิใจกับลูกทุกคน แต่ลุงก็อยู่บ้านเดียวกับคนที่เป็นสัปเหร่อนั่นแหละ แล้วก็มีหลานสาวคนหนึ่งได้ชื่นชม อยู่ในวัยเรียนชีวิตไม่ได้ร่ำรวยแต่ว่าส่งลูกสองคนเรียนได้ ก็แสนจะดีใจ ลูกชายคนโตก็เสียสละให้น้องเรียน จิตใจที่ดีเหมือนลุงรอดไม่มีผิดผู้เป็นพ่อเลย พวกน้องๆก็ให้ความเคารพพี่ชายทุกคนทำตัวเป็นคนดี ไม่เคยทะเลาะกันเลย ลุงรอดเชื่อว่าทุกคนในบ้านตนเนี่ย จะไม่มีใครตกนรก คงไม่มีใครเป็นสัมภเวสีเร่ร่อนแน่ๆนี่ก็คือเรื่องราวของ สัมภเวสี ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้เข้ามาฟังกัน แล้วก็ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอาจารย์กมลวรรณ ศิษย์อาจารย์ยอดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอาจารย์กมลวรรณ ศิษย์อาจารย์ยอดด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณที่รับชม และสามารถรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่ช่องอาจารย์กมลวรรณ ศิษย์อาจารย์ยอด แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ